นักพูดกับนักฟัง ใครสำคัญกว่ากัน
บทความจากพระราชญาณกวี นักพูดกับนักฟัง ใครสำคัญกว่ากัน คนส่วนมากมักเข้าใจว่านักพูดสำคัญกว่านักฟัง ใครพูดเก่งพูดดีมีคนฟังมาก ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดัง ได้รับการยกย่องชื่นชมจากคนจำนวนมาก คนชอบพูด ฝึกพูดจนเชี่ยวชาญ ก็สามารถถือเอาการพูดเป็นอาชีพได้ การพูดเป็นเรื่องต้องฝึกฝนอบรม ใช่ว่าใครๆก็เป็นนักพูดได้ หากพูดไม่เป็นคำพูดอาจกลับมาทำร้ายตนเองได้ ข้าพเจ้าได้เห็นนักพูดที่มีชื่อเสียงจำนวนไม่น้อย ดับอนาคตตนเองลง เพราะการพูดเพียงไม่กี่ประโยค แม้นักการเมืองก็เช่นกัน อาจได้ดีเพราะการพูด แต่ก็เข้าคุกติดตารางเพราะการพูดได้เช่นกัน นักพูดต้องมีสติอย่างมาก เพราะเราพูดคนเดียว แต่มีคนฟังนับพันคน ยิ่งมีสื่อด้วยยิ่งต้องระวังให้มากขึ้นร้อยเท่า อย่าคิดว่าพูดอย่างไรใครเขาก็อยากฟัง ถ้าคิดเช่นนั้นจะเกิดความประมาท ทำให้พลาดพลั้งในการพูดทันที นักพูดอาจไม่ต้องทำ นักทำอาจไม่ต้องพูด แต่ความสำเร็จของงานอยู่ที่การทำมิใช่การพูด มีคนจำนวนหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยไปกว่านักพูดนั่นก็คือนักฟัง พูดหนึ่งคน แต่คนฟังนับพันคน คนฟังที่ดีย่อมได้รับความรู้จากผู้พูด นักพูดที่ดีต้องสร้างแรงบันดาลใจให้คนฟังอยากทำตาม มีนักพูดไม่น้อยที่พูดไปแล้ว ตัวตนของคนพูดใหญ่ขึ้น เด่นขึ้น น่าอัศจรรย์ขึ้น ขณะผู้ฟังรู้สึกมีปมด้อยด้อยวาสนา ขาดกำลังใจไม่เชื่อมั่นตนเอง ว่าจะทำตามผู้พูดได้ นักพูดประเภทนี้จะยกย่องตนเองให้เด่น ให้คนฟังอัศจรรย์ใจว่าตนเก่ง มีความรู้ ความสามารถยิ่งกว่าใคร นักพูดเด่นดัง แต่ผู้ฟังต่ำต้อย ประเภทต่อมาคือ นักพูดที่ยิ่งพูด ยิ่งไร้ตัวตน ทำให้ผู้ฟังเกิดมีพลังในใจมหาศาลในการทำงาน ทำให้ผู้ฟังเกิดปมเด่นในตัว ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง มีแรงบันดาลใจ ข้าพเจ้าเชื่อว่าเสน่ห์ของการฟังเกิดจากพลังของการพูด ผู้ฟังที่ดีย่อมเกิดจากผู้พูดที่ดีเช่นกัน พูดอย่างไรให้คนฟัง ให้คนทำงาน ให้คนเห็นด้วย ฟังอย่างไรให้คนพูดสามารถพูดได้โดยผู้พูดไม่มีตัวตน ทั้งคนพูดและคนฟังเป็นพลังของกันและกัน ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ